สวัสดีครับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ Sky Easy Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาในเกม PES 2020 เวอร์ชัน mobile นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ตัวเกมมีอัปเดต ค่อนข้างหลายเรื่องเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ อย่าลืม กด Subscribe ช่อง Sky Easy ด้วยนะครับ เรามาว่ากันที่ตัวเกมกันต่อนะครับ วันนี้ มี ฟีเจอร์ของ นักเตะให้เปิดอยู่หลาย Pack กันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจาก Legend นะครับ ในส่วนของฟุตบอลยูโรนะครับ ต้อนรับ ฟุตบอลยูโร 2020 นะครับ แล้วก็มี Player of the Week นะครับ เป็น Pack ของนักเตะที่ ทำผลงานได้ดีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดในส่วนของ Player of the Week ก่อนนะครับ เรามาดูในส่วนของ นักเตะ Legend Player นะครับ ก็ ทีมชาติ ดังๆของยุโรปมากมายนะครับ ระดับบอลดำทั้งนั้นเลยนะครับ โอลิเวอร์ คาห์น ชาบี้ เบคแฮม วิเอล่า กุลิต ปิโก้ เดลปิเอโร โอ้โห เรียกได้ว่าใครเป็นนักสะสมนี่พลาดไม่ได้นะครับ ส่วน Pack Player of the Week นะครับ ก็หลักๆก็จะมี ตัว ดังๆก็มีหลุยส์ ซัวเรส ฟาบินโญ่นะครับ โทมัส มุลเลอร์ มีกูตัวด้วยนะครับ มีบอลทอง1คนนะครับ ที่เหลือบอลดำหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิด Pack นี้กันนะครับ ว่า เราจะได้ใครบ้างนะครับ Pack นี้เปิดได้แค่3ครั้งนะครับ ครั้งละ100ทองครับ ไปกันเลยตัวแรก go ใครเอ่ยใครเอ่ย อยู่สเปนนะเอา ซัวเรสครับเอาละครับอาวุธหนักฮะ
Okay.
พอดีเลยนะครับกองหน้าตอนนี้ ที่มีอยู่มัน ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ แต่ต้องมาดูกันนะครับว่าหลุยส์ ซัวเรสจะ เป็นไงบ้างครับใช้ดีหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าจะเลเวลตันที่97นะครับหลุยส์ ซัวเรส ตัวต่อไปครับเหลืออีก2ตัวนะครับ จัดไปครับ go ตัวที่2ตัวที่2อิตาลีครับ ใครเอ่ย เบอร์9อัตตาเลนตา อันนี้ผมไม่รู้จักอะ แต่ก็ เป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งนะฮะได้กองหน้าตัวที่2ละ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ มูริเอลอะไรเนี่ยจากอัตตาเลนตานะครับ คงต้องมาลองใช้ดูนะครับตัวสุดท้ายครับ จะได้ใครนะครับ Player of the Week ตัวที่ 3 ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้อยู่ที่อังกฤษครับ และเป็น ฟามินโยใช่ไหม ใช่ไหม เรียบร้อยโอ้โหกำลังอยากได้พอดีเลยครับฟามินโยครับ defense midfield ครับ โอเคเลย ทีมกำลังขาดนะครับ ตัวรับ ถือว่าโอเคครับ 3 ตัวนะครับ มีหลุยส์ซัวเรส มี ฟามินโย มี มูริอัลอะไรอีกตัวหนึ่งนะของอตาลันตานะครับ ก็จบไปครับสำหรับการเปิด Pack Player of the Week นะครับ ยังไงก็อย่าลืม ฝากติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง Sky Easy ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ